สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแบบรูปและความสัมพันธ์นะครับ แบบรูปนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่แสดงลักษณะสำคัญร่วมกันของชุดของจำนวนรูปเรขาคณิตหรือสิ่งอื่นๆนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับครูก็จะยกตัวอย่างแบบรูปของจำนวนมาให้นักเรียนได้ดูกันก่อนนะครับ ซึ่งแบบรูปของจำนวนนั้นจะมีอยู่ 2 ลักษณะคือเป็นแบบรูปที่อยู่ในรูปของการเพิ่มขึ้นและลดลงนะครับ ทีนี้เพิ่มขึ้นก็จะมีอยู่ 2 แบบคือเพิ่มขึ้นแบบการบวกและการคูณ ส่วนลดลงก็จะมีอยู่ 2 แบบคือลดลงแบบการลบและก็การหารนะครับ ซึ่งเป็นยังไงนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างแรกนะครับ พิจารณาแบบรูปที่กำหนดแล้วบอกจำนวนถัดไปอีก 3 จำนวน 3 9 15 21 จากโจทย์ที่กำหนดให้จะเห็นว่าจำนวนมันมีลักษณะที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้เพิ่มขึ้นยังไงนักเรียนก็มาดูจาก 3 เป็น 9 เพิ่มขึ้น 6 จาก 9 เป็น 15 เพิ่มขึ้น 6 จาก 15 เป็น 21 ก็เพิ่มขึ้น 6 แสดงว่าแบบรูปในข้อนี้คือมีลักษณะคือเพิ่มขึ้นทีละ 6 ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 3 บวก 6 ได้ 9 9 บวก 6 ได้ 15 15 บวก 6 ได้ 21 21 บวก 6 ได้ 27 27 บวก 6 ได้ 33 และ 33 บวก 6 ได้ 39 ซึ่ง 3 จำนวนที่เราจะเติมก็คือ 27 33 และ 39 นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลย 1 3 7 13 ในข้อนี้ก็มีลักษณะที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูว่ามันเพิ่มขึ้นยังไง จาก 1 เป็น 3 เพิ่มขึ้น 2 จาก 3 เป็น 7 เพิ่มขึ้น 4 จาก 7 เป็น 13 เพิ่มขึ้น 6 นักเรียนจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้น 2 4 6 ซึ่ง 2 4 6 เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมครับ แสดงว่าแบบรูปในข้อนี้คือเพิ่มขึ้นตามลำดับของจำนวนคู่ ดังนั้นแสดงว่าตัวถัดไปก็ต้องเป็น 8 10 12 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 1บวก2เป็น 3 3บวก4เป็น 7 7บวก6เป็น 13 13บวก8เป็น 21 21บวก10เป็น 31 31บวก12เป็น 43 3จำนวนที่เราจะเติมก็คือ 21 31 และ 43 นั่นเองครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างสุดท้าย 500 490 470 แล้วก็ 440 ลักษณะของแบบรูปในข้อนี้คือลดลงใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูว่ามันลดลงยังไง 500 เป็น 490 ลดลง 10 490 เป็น 470 ลดลง 20 470 เป็น 440 ลดลง 30 10 20 30 แสดงว่าตัวถัดไปมันก็ต้องลดลง 40 ซึ่งแบบรูปของข้อนี้ก็คือลดลงตามลำดับของจำนวนเต็ม 10 ใช่ไหมครับ 10 20 30 40 ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 500 ลบ 10 ได้ 490 490 ลบ 20 ได้ 470 470 ลบ 30 ได้ 440 440 ลบ 40 ได้ 400 400 ลบ 50 ได้ 350 350 ลบ 60 ได้ 290 ตัวเลข 3 จำนวนที่เราจะเติมก็คือ 400 350 และ 290 นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แบบรูปและความสัมพันธ์ของจำนวนก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ